มีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านทั้งที่จังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามเนี่ยได้เห็นเครื่องบินบินวนไปวนมาแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกับไอพ่นสีขาวเนี่ยออกมาด้วย
อืม ครับ อืม ครับ
ชาวบ้านที่ตอนแรกว่าเอ๊ะไม่เข้าใจว่าคืออะไรตกใจแตกตื่นกับภาพที่เกิดขึ้นครับ
ใช่ น่ากลัวมากเลยอ่ะ การบินไทยนะเนี่ย เนี่ยเห็นหางมันปะ
เออ
สีม่วงปล่อยน้ำมันใหญ่เลยอ่ะ
ปล่อยออกให้หมดเลยแหละเดี๋ยวก็จะละเหยเป็นนะ
โอ้โห มันบินมาจากฝรั่งเศสเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตอ่ะ
เฮ้ยออกลงแล้วนี่หว่าใช่ไหม
กลางล้อหน้าแล้วล้อหน้ามันกลาง
อ๋อไอ้นั่นเครื่อง
นี่ขนาดแบบดูจากไกลๆนะ
เออ
ยังรู้ว่ามาจากไหนจะไปไหนกลางล้อหน้าด้วยอันนี้เนี่ยคืออย่างนี้ครับ เนี่ยเป็นคลิปจากชาวบ้านที่สมุทรสงคราม
เนี่ยเห็นหางมันปะ
ครับ
ก็คืออยู่ไม่ได้ไกลจากสุวรรณภูมิเท่าไหร่นะครับแล้วด้วยความที่คือถ้าเครื่องบินน่ะบินไปแค่รอบเดียวเราก็จะไม่ตกใจ
อืม
แต่เนื่องจากเครื่องบินเนี่ยบินวนอยู่หลายรอบนะครับพอบินอยู่หลายรอบเข้าใจว่าบินในระดับที่ต่ำพอสมควรจนทำให้ได้ยินเสียงที่มันดังชาวบ้านก็เลยออกมาแล้วก็ถ่ายคลิปนี้นะครับแล้วก็มีการตรวจสอบกันปรากฏว่าคือมันเป็นเครื่องบินของการบินไทยนี่แหละนะครับเป็นเที่ยวบินที่เดินทางออกจากสุวรรณภูมิจะไปปลายทางที่แฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมนีนะครับแต่ปรากฏว่าพอทำการบินแล้วเนี่ย
ครับ
บินวนจังหวัดสมุทรสงครามอยู่ประมาณ 5-6 รอบเป็นลักษณะของการ return flight ก็คือจะบินกลับไปลงที่สุวรรณภูมิใหม่อ่ะให้ดูแบบนี้นะครับนี่ก็คือภาพที่จำลองว่าการบินวนของเครื่องบินการบินไทยลำนี้เนี่ยเห็นไหมครับวนอยู่ตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันมีเหตุขัดข้องทางเทคนิคฝาครอบล้อรับน้ำหนักหลักของเครื่องเนี่ยปิดไม่สนิทนะครับพอปิดไม่สนิทปุ๊บเนี่ยทีนี้จำเป็นที่จะต้องคือกลางอากาศมันทำอะไรไม่ได้
ครับ
ก็เลยต้องบินวนกลับไปที่สุวรรณภูมิเพื่อไปแก้ไขตรงนี้นะครับสุดท้ายพอลงเครื่องแล้วก็มีการแก้ไขอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็บินกลับเหมือนเดิมก็คือไปที่จุดหมายปลายทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็เดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพเพียงแต่ว่าอาจจะล่าช้าจากเหตุขัดข้องตรงนี้นะครับไม่ได้มีผลกระทบต่อการบินอะไรทั้งสิ้นแล้วเนี่ยคือทำให้เห็นว่า
อืม
safety first
ครับ
นะครับเอาเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักถึงแม้ว่าจะเสียเวลาก็ยอมที่จะให้เครื่องมาเสียเวลาวนกลับไปเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนบนเครื่องบินนะครับ
เออ แล้วพวกควันสีขาวๆอะไรนี่มันคืออะไรครับพี่โจครับ
มันปล่อยมาได้ยังไงเนาะ
เออ
คืออันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ ไม่เกี่ยวกับน้ำมันไหม
เออ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับน้ำมันแต่ว่าบางทีก็เป็นไปได้ที่แบบบินผ่านสภาพอากาศแล้วก็เห็นคล้ายๆกับเป็นแบบละอองสีขาวขึ้นมา
ครับ อื
เนาะแต่ว่าไม่ได้เป็นการโชว์อะไรทั้งสิ้นนะครับ
ม ครับผมเห็นแต่ว่าชาวบ้านที่เห็นพอมันใกล้ปุ๊บตกใจ
มีควันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อา
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News